กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม The Witcher 3 Wild Hunt นะครับผม โอเคครับ เราจะต้องไปคุยกับใครครับแลมเบิร์ตเหรอ เกี่ยวกับการเดินทางไป
What's this?
นี่อะไรเนี่ย
Brewing potions?
กำลังปรุงยาอยู่เหรอ
No.
ไม่ใช่หรอก เราต่างหาก
Booze from potato peels.
จากเปลือกของมันเทศอะ
For my welcome back feast?
สำหรับงาน เลี้ยงต้อนรับข้างั้นเหรอ อันที่จริงน่าจะเป็นงานเลี้ยงอำลาของข้ามากกว่า
Actually, more like my farewell feast. Haven't heard?
เจ้ายังไม่รู้นะ
Madame Sorceress has requested I fortify the phylactery with power from the Circle of Elements.
ว่ามีนักเวทหญิงท่าน หนึ่งขอให้ข้าเพิ่มพลังเวท ให้กับกล่องเวทมนต์
Says it's essential to lifting the curse from that monstrosity of yours.
บอกว่ามัน จำเป็นต่อการปลดคำ สาปไอตัวประหลาดที่ เจ้าพามา
Don't sound too thrilled about all this.
อย่าทำ เสียงตื่นเต้นแบบนั้นสิแน่
I'm not.
ละ
You know the trek to the circle's no walk in the park.
เจ้าก็ รู้ว่าทางไปยังสถานที่แห่งนั้น
In more ways than one.
ไม่ใช่เส้นทางที่ไปกันง่ายๆ
Let me go with you.
ทางนั้นข้าจะไปกับเจ้าด้วยข้าคงมี
Well,
กำลังใจขึ้นเยอะ
might have more spring in my step with the famous white wolf at my side.
เลยถ้าหากมีไววูฟในตำนานไปกับข้าด้วย
So,
จะพร้อมหรือ ยัง
you ready?
No reason to wait.
รออะไรอยู่ล่ะ ไป กันเถอะ
Let's go.
Oh, meant to tell you. Can't get to the circle through the mountains.
ไปกัน
Rockslide blocked the pass last spring.
มันบอกให้ ตามแลมเบิร์ตไป
So we approach from the pond side, like when we did the trial of the medallion?
เฮ้ยแลมเบิร์ตรีบวิ่งดิ
Exactly. Remember the way?
จำทางได้ไหม
Not easily forgotten that.
ไม่ลืมกันง่ายๆหรอก
He who returns with his medallion will prove himself worthy and may set off on...
ใครก็ตามที่กำลัง กลับมาพร้อมกับสร้อยคอของ เขา ถือได้ว่า พิสูจน์ตัวเองว่า เป็นคนมีความสามารถมากพอ
Savola's breach. Still haven't patched it up?
Vesemir'd like to.
<laughs> เวซิเมียก็ยังซ้อม อยู่น่ะ
Doesn't bother me, though.
แต่ข้า เฉยๆนะ
Not expecting anyone to lay siege, and
ข้าไม่คิดว่า จะมีใครมาโจมตีเราเร็วนี้ หรอก
this way I got a shortcut to the pond.
และอีกอย่าง
Shame those salamander assassins didn't punch a few more holes in our walls.
น่า เสียดาย ที่นักฆ่าซาลามัน เดอร์ไม่ได้ทำลายกำแพง เมืองให้เป็นรู
Or finish the job and reduce these ruins to rubble.
แปลว่าแลมเบิร์กเพิ่งมาเป็น Witcher ใหม่ๆครับ ได้ไม่นานเท่าไหร่ อาจจะมาหลังแกเล่าครับ เพราะว่าแกเล่าน่า จะอยู่มานาน
Been thinking, we gonna swim across the pond?
คิดมาสักพักหนึ่ง แล้ว
No, I got a boat moored there.
ข้ามีเรือ ผูกไว้ตรงนั้นเอาไว้ตกปลา
You know, for fishing.
Wow,
น่ะ ว้าว
never took you for the fishing type.
ไม่อยากรู้เลยว่าต้องตกปลา ด้วย
I use bombs. I drop them in and scoop up whatever floats to the surface.
ข้าใช้ระเบิดน่ะ โยนลงไปแล้วอะไรลอยขึ้นมาก็เก็บเอา
That makes sense.
โคตรจะเข้าท่าโคตรโคตร <laughs> เข้าท่าเกิด นี่มันตกปลาจริงไหมเนี่ย ไม่บอกว่าระเบิดปลาไปเลยวะ คนที่เก่าแก่สุดในนี้ครับคุณผู้ชมครับ จะเป็นเวสซิเมีย ลุงเวสซิเมียของเรานั่นเองครับ น่าจะเก่าแก่กว่าแกเล่าอีก เป็นคนที่ฝึกเราด้วยครับ คนที่ฝึกแกเล่า เก่าแก่ที่สุดในนี้นะครับ เก่าและแก่ โอ้ย ต้องโชว์ให้มันดูหน่อยแล้ว นี่ เราอะของจริง อีกทีนึงอีกทีนึงลงมา เฮ้ย อย่าแย่งผล งาน
Hunting's almost a diversion with that gaping.
โอ้โห
Gotta get me one.
มันบอกให้เราแบ่งให้ด้วยครับไม่มีทางอ่ะไม่แบ่งให้มึงหรอกไอ้ รู้ก็รู้ครับว่าเราเลเวลมันต่างกันเยอะพี่มันโหด เอ้ยเอ้ยโอ้ย ฟันหนึ่งได้สองครับ ยิงเอ้ย ลวงแล้ว ซ้ำอีกทีได้ไหมเนี่ย เอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเราเนี่ยเจ็บครับเราเจ็บ
Well, well,
หมดยัง
color me impressed.
ว้าว คนต้องบอกว่า ชับพลาดใจทีเดียว
You learned them tricks.
It's an art.
มันเป็นศิลปะ น่ะ
Learned it from this old master down in Zerrikania.
โอ้โห
Yeah. Save that tale for your next sorceress.
เก็บเรื่องเพอร์เจอร์พนันเอาไว้ใช้กับนักเวทสาวของเจ้าเถอะบลุย
Geralt?
ก็ทำยังไงได้อะครับก็คนมันหน้าตาดีใน สาวๆอะไรมาติดพันไปธรรมดา คนเก่งครับยังไงสาวๆก็ต้องมาติดพันไป ธรรมดาอยู่แล้วครับ
Tell me about Vesemir.
เล่าให้ ฟังหน่อยระหว่างเจ้ากับเวซิเมียเป็นยังไง
Things any better between you?
Seems so.
บ้าง
Old man's dropped the moralizing, and I try not to piss him off too often.
ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นแบบนั้นนะ แต่ แก่นั่นเลิกเจ้าที่เทียมชัยข้า
Mm-hmm.
แล้วได้ผลไหมล่ะ
Working out well?
Moderately.
ก็ระดับหนึ่ง
Castle's pretty big.
ป้อมของเราค่อนข้างใหญ่น่ะ
Easy to stay out of each other's way.
มันง่ายต่อการที่จะอยู่แบบตัวใครตัวมัน
Damn it!
แม่งเอ้ย
Moored it right here, I swear!
ผูกเรือไว้ตรงนี้ ข้าสาบานได้
Line must have come loose.
เชือกคงหลุดออก
Really?
อ๋อเหรอ
Here I thought the boat untied itself to go for a jaunt on its own.
ข้านึกว่าเรือมันจะ แก้เชือกปมเองได้ แล้วออกไปผจญภัยด้วยตัวเองซะอีกให้ตาย สิ
In this fog, we'll never...
หมอกหนาขนาดนี้
There a storm before I arrived?
มีพายุก่อนเข้าไหม
Let me think.
ขอคิดดูก่อนนะ
Yeah,
ใช่
5 days past.
5 วันก่อน
Wind must have grabbed the sail, tugged the boat off its mooring.
แรงลมคงพัดเรือจน เชือกหลุดออกมันคงลอยไปติด พุ่มไม้ที่ไหนสักแห่งแน่ๆ
Boat drifted into the bushes.
ก็จริง มัดเชือกยังไงไม่ดีเฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย แค่นี้ก็มัดเชือกไม่ดี ต้องลำบากถึงเราอีกแล้ว ต้องได้ถึงมือระดับเทพเจ้าอย่างเรา ในการตามหาเรือ ข้างหน้ามีสัตว์ประหลาดครับโอ้โหเราต้องเก็บโชว์รุ่นน้องหน่อยเอ้ย ถึงมากันเยอะพี่ก็ไม่กลัวหรอก พี่มันโหดอยู่แล้วมาดิ ไหนไหนไหนอีกตัวหนึ่งอยู่นี่เหรอ ไอ้โอ้ยฟันไม่โดน ฟันวืดฟันวืด
Come on.
come on อีกตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
Water hag.
มาเลยโอ้ย
Great. The last thing we need.
โอ้ย หยิบดาบออกมาโอเคทางนี้ทางนี้ทางนี้ฟันอย่างเดียวครับฟันฟัน เป็นไงล่ะน้อง
All right.
เอาล่ะ
Cave entrance is just opposite, see it?
ทางเข้าถ้ำอยู่ ตรงข้ามนี่เอง มองเห็นไหม
Gotta sail across the pond,
ที่เหลือแค่ล่องเรือข้าม ไป
go through the cave, climb Troll's Head,
เดินทางผ่าน ถ้ำ ปีน ข้ามหัวพวกโท
and we're there.
ไป
Doesn't seem like such an ordeal now, does it?
No.
ใช่แต่เจ้าก็ยังทำให้ข้ารู้สึกเย็นวูบ
Still gives me the shivers, though.
อยู่ดี
You know only two boys returned from my group?
เจ้ารู้ ใช่ไหมว่ามีเด็ก2 คนที่รอดกลับมาเพียง เท่านั้น
You were the ones who ran into old Speartip in the caverns, right?
เจ้าเป็นคนวิ่งเข้าไป ในถ้ำเองใช่ไหมล่ะ
Mm-hmm.
อือฮึ
That's still gnawing at you?
เรื่องนั้นยังทำให้เจ้ารู้สึกแย่กันเหรอ
Gnawing?
รู้สึกแย่เหรอไม่เลย
No. Straight old pisses me off.
มันทำให้ข้าหงุดหงิดมากๆเลยต่างหาก
What the fuck was that trial for?
ไอการ ทดสอบเฮงซวยนี่มีไว้ เพื่ออะไรกัน
Most who returned from the Circle of Elements died within a year in some swamp,
พวกคนส่วน ใหญ่ที่รอดกลับ มา ก็มาตายในบึงอีกไม่กี่ปีต่อมา
hunting drowners for crown 30 ahead.
อยู่ดี ถูก ฆ่าขณะที่กำลังล่าพวก
So exactly what was the point?
มัน แลกกับเงิน 30 ต้องไปถามเวสเมียแล้ว
Ought to ask Vesemir.
สิ
Oh, I have.
โอ้ข้าเคยถามแล้วเชื่อข้า
Many times.
สิ
Believe you me.
ข้าเคยถามไปหลายครั้งแล้วด้วย
Let's go.
ไปก็ได้
Jump in the boat.
โดดลงเรือ เลย
All right.
ตกลงแ ต่ข้าเป็นคนคุมหางเสือนะเ
I'm taking the tiller, though.
Because?
พราะว่า
'Cause it's my boat, not up for discussion.
มันเป็นเรือของข้านะสิไม่ต้องมาเถียงเลยนะ เฮ้ย เจอพวกเมื่อกี้เนี่ยก็มีแต่ข้าคนที่จัดการเอ็งมันทำอะไรบ้างวะ คิดจะมาสู้เหรอ เฮ้ยแกเล่า ตัวมึงหนักเกินไปป่ะ ไปปะ เสียเวลากับไอ้นี่มากพอละ ที่นี่ก็หมอกหนาเลยครับ
Make this boat yourself?
เจ้าต่อเรือนี่เองเหรอ
Yeah.
เออ
Something you don't like about it?
มีอะไรเจ้าไม่ชอบหรือไง
Besides the water up to our ankles,
นอกจากน้ำที่เอ่อล้นขึ้นมาบนเท้าข้าเห
nothing.
Quit whining.
รอ เลิกบ่นได้แล้ว นะ
It'll make it across the lake.
ยังไงมันก็พาเจ้าข้ามบึง ไปได้แน่
Provided we don't smash into something first.
ถ้าเราไม่ชนกับอะไร สักอย่างอะนะ
Barely see the tip of my nose.
หมอกลงหนามาก หมอกหนาจริง ตึงตึงโอ้นี่ก็ชิลเกิน เหมือนมาเดทกันเหรอเล่นเราเดท กันเหรอ
Fog's thick as curdled milk.
หมอกลงหนาอย่างกัน น้ำ
Never took you for a poet.
Oh, but I am one. Want to hear a limerick?
อยากฟังความตลกตลกไหมแน่นอน
Sure.
Lambert, Lambert, what a prick.
เลมเบิร์ต เลมเบิร์ต ไอ้กระเจียวไป
Not bad.
<laughs> เฮ้ยแกโลมึงคิดมึงตลกออกมาได้นะมึงนะเฮ้ย โอ้โห นั่งขี่มึงขี่เรือชิวเกินไปแล้ว
Fall off a bit.
ช้าๆลง หน่อย
Sail's fluttering.
Don't teach your grandma to suck eggs.
อย่า สอนคุณย่าเลย นี่ ใครเป็นคนคิดคำแปลวะ
Right, almost there.
เกือบแล้วนะ ปริวปริวปริว
Ready for the caverns?
พร้อมสำรวจถ้ำหรือยังเกือบแล้ว
Almost.
แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปข้าง
Before we go inside.
Ugh, drink a dose of cat, I know.
ใน ดีน้ำยาก่อนข้ารู้น่ะ
Any more words of wisdom?
มีใครแนะนำอะไรอีกไหม อย่างเช่น
Like,
เดินเบาๆ
step softly or you'll wake old Speartip?
ไม่งั้น เจ้าจะปลุก ออกสเปียร์เหรอ
Old Speartip still down there?
ออฟสเปียร์
Yeah, he is.
ใช่ มันยังอยู่ในนั้น แหละ
Unless he's done us a favor and killed over on his own.
เว้นแต่ว่า เราจะช่วยมันหรือยอมแพ้โดยดี
Could come at us at any moment.
งานนี้ สามารถออกมาโจมตีพวกเราได้ทุกเมื่อ
How'd the rhyme go?
ในบอลกฎเก่านั้นว่ายังไงนะ
Old Speartip's a deep sleeper.
ออสเปียร์กำลังหลับลึกอยู่
Wake him up and you'll sleep deeper.
ปลุกเขาขึ้นมา และจะนอนหลับลึก
Come on.
ช่วยด้วย
Hear that?
ได้ยินเสียงนั้นไหมเหมือนเสียงเด็กเลย
Sounds like a kid.
You know this valley's uninhabited except for us.
เจ้าอยู่แถวนี้ไม่มีใคร อยู่แถวนี้หรอก
It's gotta be an illusion.
ต้องเป็นภาพลวงตาแน่ๆ
What if it's not?
ถ้ามันไม่ใช่ล่ะ
Whatever you want to do.
แล้วแต่เจ้าละกัน ไปสำรวจหน่อยก็ดีนะครับผมว่า
We'll investigate,
เราไปสำรวจดูหน่อยเผื่อไว้น่ะ
just in case.
You know,
เจ้ารู้อะไรไหม ข้าคิดว่าเวส
Vesemir's right.
เมียพูดถูกนะ
You do poke the damn hide almost always.
เจ้า นี่มันชอบกับรองเท้าหาเสี้ยนจริงๆเลย เอ้า
Fine.
ไปก็ได้
Let's go.
<laughs> พอดีเรามันคนไม่กลัวอะไรครับ ตัวอะไรจะมาเราก็ไม่กลัว เรามันโหด โหดและของจริง โหดและโฉดมาก ไหนนี่ไง
Hey, little guy.
เฮ้เจ้าตัวเล็ก
It's all right, you're safe now.
เอาล่ะเจ้าปลอดภัยแล้วไม่ ช่วยด้วย
Fine.
ก็ได้ข้าเชื่อเจ้าแล้วเจ้าพูดถูก
Consider yourself vindicated. You were right.
Well, well, what do you know?
แน่นอน
We can talk about that later.
ไว้เราค่อยคุยกันทีหลัง
Got the Foglets to take care of now.
ตอนนี้มีเรื่องให้เราจัดการก่อน โอ้โห ไอตัวพวกนี้ จะสู้กับพี่เหรอเอาไฟไปกิน เอ้ย จะสู้กับพี่เหรอสู้กับพี่เหรออุ้ยเจ็บนะเว้ย ทำไม โอ้ยอยากจะมีเหลืองอยากจะมีเหลืองอยากจะมีเหลืองเหรอโอ้ยเจ็บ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 เราเจ็บ มาดิ ถ้าไม่ติดที่ว่ายังไม่มีดาบใหม่ที่ดีๆนะ
An illusion.
ภาพลวงตา ใครจะไปคิดกันล่ะ
Who would have thunk?
You're not gonna let this drop anytime soon, are you?
เจ้าไม่ยอม ลด
No, I will not.
<laughs> แน่นอนอันที่ จริงโลกทั้งใบ
In fact,
ควรรับรู้ว่าแกโลแห่งลิเวียผู้โด่งดังนั้น
whole world should hear about the time the famed Geralt of Rivia was duped like a child.
ถูกหลอกเป็นเด็กอม มือเลย ข้าน่าจะให้ไดเดออนเขียนบท ละครขึ้นมาเรื่องหนึ่ง
Think we ought to get Dandelion to write a ballad about it.
เลยดีไหมเนี่ย
How's that sound?
<laughs> แต่เพราะป้องกันดีกว่าแก้ครับ
When someone's life might be threatened, I'd rather be safe than sorry.
ถ้ามันเป็นเรื่อง คอขาดบาดตาย ข้าเลือกที่ จะเอาปลอดภัยไว้ก่อน ที่จะมาเสียใจภายหลัง
Enough said.
Course, the noble white wolf never abandons a man in need.
ใช่สิ หมาป่าขาวผู้ทรง ธรรมเขาไม่มีทางที่ จะทอดทิ้ง
He's more saint than witcher.
คนที่ต้องการขอความช่วยเหลือหรอก
Changing subjects.
เปลี่ยนเรื่องคุย
Did I see right?
ข้าไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมเด็กผู้ชายคน
Was that boy?
Yeah,
นั้น
one of ours.
เขาเป็นหนึ่งในพวก เรา
Must have drowned during his trial.
คงจมน้ำตายระหว่างการทดสอบ
Foglets remembered his voice and appearance.
คงจำเสียงและรูปร่างของเขาได้
Charming. Let's get out of here.
เยี่ยมไป เลยไปจากที่นี่กัน เถอะ
Needn't ask me twice.
ไม่ต้องย้ำหรอก
In fact, I didn't even want to come here.
ที่จริง ข้าเองก็ไม่อยากมาที่นี่แต่แรกอยู่แล้ว
Lambert, enough.
แลมเบิร์ตพอเลยแล้วนะ นี่มึงจะล้อกูถึงไหนนี่ฮะ เข้าใจว่าป้องกันไว้ดีกว่าแก้อะ คนเราอ่ะ เดิน แต่ <laughs> ถ้าเป็นคนปกติทั่วไปโอ้โหไม่มีใครเข้ามาครับนอกจากผมเนี่ย แต่สำหรับผมไปหมดครับมีอะไรไปหมดไม่กลัว ผู้ไม่กลัวสิ่งใดมีของอะไรเก็บบ้างแถวนี้บ้าง มีพวกดาบพวกชุดอะไรดีๆบ้างอ่ะผมไม่อยากได้ชุดอันนี้เลยที่ใส่อยู่เนี่ย เดี๋ยวหาทางไปนะครับมีของให้เก็บไหมมีของให้เก็บไหม ของ เอ้าหวัดดีลัมเบิร์ต เฮ้ยขึ้น มันบอกให้เราขึ้นไหนนะเดี๋ยวหาทางก่อนครับ นี่เหรอ
Shit, too damn high.
มันสูงเกินไป
Not if I give you a boost.
ไม่สูงไปหรอก ถ้าช่วยกันยันเจ้าขึ้นไปจำได้ไหม
Remember? Part of the trials.
ส่วนหนึ่งบททดสอบวิเชอร์
A witcher is a lone hunter.
ไม่ได้เป็นนักล่าออกล่าที่เพียงตาม ลำพัง
But even a lone hunter can use a helping hand sometimes.
แม้แต่ ผู้นักล่าผู้โดด เดี่ยวในบางครั้งยังต้องการความช่วยเหลือ
Vesemir.
จากใครสักคน
Ready?
พร้อมไหม
Oh, you fat fuck.
อ้วน บัดซบเลยนะ
1,
1
2,
2
3.
3
You're no feather either.
เจ้าก็ไม่ได้ตัวเบาเลยเหมือนกันนะเอาเถอะ
Come on, let's go.
ไปกันได้แล้ว นี่มันจะเล่นกับเราไปถึงไหนไอ้พวกนี้ ตัวอะไรมาเราก็ไม่กลัวแล้วเพราะเราโหดโหดและโฉด มาก
Wall looks a little shaky.
กำแพงดูไม่ค่อยมั่นคงเท่า ไหร่นะ
Hard, maybe?
Mind not stomping like that.
เฮ้ย นี่ไง
Relax. I slipped.
ไอ้
We need to be quiet.
เราต้องเงียบเข้าไว้
I could do without a warm welcome from old Speartip.
ข้าพอใจ มาก ไหนไหนไหน
Bones.
Oh!
Pulverized.
โอ้ กระดูก
Something fell in my eye.
Pulverized.
Splinter, I think.
Hope it wasn't from a broken mirror.
ทางไหนต่อทางไหนต่อทางไหน
That would make you even nastier.
ต่อทางไหนต่อ
Ha ha.
ตรงนี้ตรงนี้ ไอ้ พัง หมดครับ
Something tells me he's not gonna like this.
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
Ugh.
โอ้โห
Place reeks of mold.
ขึ้น
What did you expect? Scent of violets?
สวยงาม ลง
Ah, so soft and sweet, just sleeping there.
แล้วว่าไอตัวนั้นมันอยู่ไหน อ่ะ
Makes you want to make this moment like...
นี่เหรอ
Just lost the element of surprise.
ฮอปสเปีย
Couldn't care less.
ฮอปสเปีย เดี๋ยวขอใช้ไฟเผาเลยครับ ไอ้เฮ้ยถอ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 ยอีกทีนึง ไอ้แลมเบิร์ดไม่มาช่วยกันเลยนะมึงอ่ะเอ้ยแต่ไม่จำเป็นแล้วล่ะ แลมเบิร์ดมึงไร้ประโยชน์เกินไปอ่ะ
You gonna live?
เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม
Huh.
เป็นไปได้
Probably.
Let's get out of here.
เราออกจากที่นี่กันเถอะ เดี๋ยวก่อน
Wait. That's for Voltaire,
นั่นสลับ
you whoreson.
ไอ้สเลวทุย
You finished?
เสียเหรอ
Let's move.
ไปกันเถอะ ใครอ่ะ คนที่มาพูดถึงน่าจะเป็นคนที่มาเป็น Witcher ด้วยกันครับ แล้วก็ตายเพราะว่าตอนที่มาถึงด่านตรงนี้ เพราะว่าเป็นการทดสอบของ Witcher คนที่รอดเท่านั้นคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดสำหรับ Witcher พูดง่ายๆคือคนที่มาเป็น Witcher ได้ก็คือต้องเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดครับ ก็คือคุณต้องผ่านการทดสอบอะไรหลายๆอย่าง ทั้งสภาพร่างกาย สภาพจิตใจ ถ้าคุณรอดไปได้คุณก็จะกลาย Witcher ที่แข็งแกร่ง เหมือนเราครับ เรานี่แข็งแกร่งมาก อาจจะเป็นรองลุงเวสเมียก็ได้ แต่เราก็แข็งแกร่งครับ เพราะเราก็นี่ อย่างว่าแหละครับบทบาทเรามันเยอะเกิน แต่ลุงเวสเมียก็แก่เอาเรื่องแล้ว นี่ถึงแล้ว
Oh,
โอ้
good to be back above ground.
ข้ายังชั่วหน่อยที่ได้กลับมาอยู่พื้นดินแต่ยังมีปัญหาเราอยู่นะ
Mm-hmm. Still trouble ahead.
You mean the trolls?
เจ้าหมายถึงโทน่ะเหรอ
They're in for trouble, not us.
พวกมัน ต่างหากที่เจอปัญหาไม่ใช่พวกเรา
We ought to be careful. This is their turf.
เราควรระวังตัวไว้หน่อยดีกว่า
Couple of trolls got you soiling your knickers?
แค่โทไม่กี่ตัว จะทำให้เจ้ากวนฉี่ราด เหรอ
Was bold and brash once, like you.
ข้าเคย เปรี้ยวตีนไม่เกรงกลัวใคร แบบเจ้านี่แหละ
Then I took a pitchfork in the gut.
จากนั้น ข้าก็ถูกซ่อมเสียบหญ้าแทงข้างหลัง
Peasant kid, not a troll. I almost died.
ท้อง
Hard way to learn, but I did.
ไม่ใช่ฝีมือโทนะ แต่เป็นเด็กชาวบ้าน
Come on.
โอ้ แกเล่าบอกข้าคือผู้มีประสบการณ์ไอ้หนู อย่าเปรี้ยวตีนให้มากนัก เพราะถ้าเราประมาท ความประมาท
Ha!
คือบ่อกเกิด แห่งความตาย
See him shit and run soon as he saw us?
Mm-hmm. Never known a troll to do that.
วิ่งวิ่งวิ่งกันเลยยาวๆเลย Witcher สองคน
Witcher is two. Walk no more.
เดินต่อไม่ได้ หยุด
Stops.
นี่ภูเขาโท
Is mountain. Trolley mountain.
ภูเขา
Troll mountain.
โทภูเขาอ๋อ
Oh.
ใช่
Hi. This
นี่โทภูเขา
Troll Mountain.
เออ
You talk to these idiots.
เจ้าคุยกับไอ้โง่พวกนี้เองเถอะ <laughs> เอาคุยกับมันดีๆก็ได้ฮะ
Stay calm.
ใจเย็นๆ ก่อนเราแค่อยากจะไปที่
We just want to get to the circle. Which is
Witcher สิ่งแรกพูด
thing one say, thing two do, thing three do.
สิ่งสองทำสิ่งสามทำด้วยบางครั้ง
Sometime.
เฮ้อ
Enough!
พอแล้ว
Out of my way, dimwits, or I'll grind you to gravel.
ใส่หัวไปให้หมดเจ้าพวก โง่ไม่งั้นข้าจะบดเจ้าให้เป็นไม้กวาดเลยเข้าใจไหมโอ้โห
Understand?
Mm-hmm, they understood all right.
อือฮึ พวกมันเข้าใจอย่างดีเลยล่ะยินดีด้วย
Congrats.
นะ
Run for the cave
วิ่งไปถ้ำเร็ว
before they stone us to death.
เฮ้อเหนื่อยใจกับมึงเหลือเกินไอ้นี่แลมเบิร์ตมึงเปรี้ยวตีนี่เกินนะไม่จำเป็นต้องสู้พวกมันก็ได้นะครับผมว่าจริงๆพวกมันก็ไม่ได้แย่ไปหมดหรอกผมเดานะไอ้ไปกัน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 ทางนี้ทางนี้
We walk throws.
เราจะโยนหิน เจ้าไปไกลมากกว่านี้ไม่ได้วิชเชอร์
Use goes no far more. Witches is
เข้าใจไหม
understanding? We understand it, but we still gotta get to the Circle of Elements.
เรา เข้าใจแต่ยังไงเรา ก็ต้องไปให้ได้
Listen,
ฟังนะ
but we
แต่เรา
trolls come no to Witcher
โทร ไม่เคยไปยุ่งกับปราสาทของวิชเชอร์เลย
Castle. Rocks lots there.
มีหินเยอะแยะที่นั่น หิน
Plenty rock.
สวยๆนี่เรา
Enjoying this little chat,
เจ้ากำลังคุย
'cause it's not getting us anywhere.
สนุกกับพวกมันเพราะแบบว่ามันไม่ช่วยไปไหนเลยนะก็จริง
I'm talking.
ข้ากำลังคุย อยู่อันที่จริงเจ้ารู้เรื่องการ
Fact is, you know as much about negotiating as they do about grammar.
เจรจาพอๆ กับที่พวกมันรู้เรื่องแหละ
We're not here to hurt you.
เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อ ทำลายพวกเจ้า
We don't want to touch your rocks.
เราก็ไม่ได้อยากจะมาแย่งหินของพวกเจ้า
Just let us pass. Troll rock throw.
โทปาหินวิชเชอร์
Witches strike no back.
ไม่โจมตีกับ
Just talky talky.
แค่คุยเฉยๆวิชเชอร์เป็นคนดี
Witcher, wood? Only you.
เขาหลอกคุณเขาเป็นวิชเชอร์ฆ่าปีศาจโทรใช่
Witcher is monster kills, trolls monsters.
มันไม่มีใบหน้า
Yes, true is. No face make.
เราจะไป นี่
We to go this.
เจ้าทิ้งไม้แหลมคม
Use sharp back clubs leave here.
ที่นี่ ตัวเจ้าผ่านได้
Use pass.
ไม่ตกลง
No grease,
เราทุบ
we smash.
จริงๆพวกโทมันก็ไม่ได้แย่หมดทุกคนนะครับผมว่านะน่าจะใช่
All right. We'll leave our swords here.
ก็ได้เราจะทิ้งดาบเรา ไว้แล้วจะกลับมารับคืนตอนขากลับ
Pick 'em up on the way back. We want them no.
เราไม่ต้องการมันหรอกเหล็ก
Big metal
แสบปากเชียวมาด
mouth stings.
You nuts?
นี่เจ้าบ้าไป แล้วเหรอหุบปากแล้วทำตามข้า
Shut up and follow my lead.
ไม่เชื่อเราจะเชื่อใครครับ ถามหน่อยเถอะ
Think you might have missed your calling.
คิดว่าเจ้าคงเลือก
Hmm?
อาชีพ
If I remember Pappy Vesemir's lessons correctly,
ถ้าเข้าใจไม่ผิด บทเรียนของเวซิเมียบอกว่าวิชเชอร์จะฆ่าสัตว์ประหลาด
Witchers kill monsters.
Your memory's shit. They only kill harmful monsters.
แต่สัตว์ประหลาดทุกคนก็ไม่เลวร้ายไปหมดครับ เราไม่จำเป็นต้องฆ่าอย่างพวกโทเนี่ย ถ้าเราคุยกันไม่ดีมันก็อาจจะเป็นเพื่อนกับเราได้
Well, we made it.
เอาละเรามาถึง แล้ว
No denying that. Damn.
ให้ตายสิ วิวสวยเอาเรื่องเลยนะเนี่ย
Beautiful view.
We can soak it in later.
ไว้ค่อยชมความสวยงามภายหลังแล้วกัน
Of course, duty before pleasure.
แ น่นอน หน้าที่ต้องมาก่อนความสุข
Remember how this circle works?
จำได้ไหมวางวงแหวนทำงานยัง ไง
Been a while since I activated my medallion here.
มันผ่านมานานแล้วตั้งแต่ข้าเปิด พลังงาน
It's fine, old man.
ไม่เป็นไรหรอกแต่
No need to make excuses.
แก่เอ้ย
Light the torches and place the phylactery on the altar.
ไม่ต้องหาข้อ อ้าง หรอกแค่จุดคบเพลิงแล้ว วางไว้ที่แท่น
I'll handle the rest.
จุดคบเพลิงและวางไว้ที่แท่น
How'd it go? Water, then earth, then air?
มันไล่ยังไงน้ำดินอากาศแล้วจะรู้ไหมเนี่ย
Geralt? Geralt?
อะไร นี่เหรอ จุดแม่งเลย จุด เอ้ย ไม่ให้เราจุดคบเพลิงรอบๆแท่นบูชาครับ ก็ไม่มีอะไรให้จุด ครบรอบๆเลย เฮ้ย เดี๋ยวมาเดี๋ยวนึง โอเค จุดได้แล้ว
All right, phylactery's in place.
เอาล่ะ ถูกวางไว้ แล้ว
Then all we gotta do is wait.
จากนั้นเราต้องทำแค่นั่งรอ
The container will absorb the power of the elements
เดี๋ยว มันก็จะค่อยๆดูดซึมพลังของธาตุ เข้าไปเอง
while we catch a breather.
ช่วงนี้เรานั่งพักหายใจ
So,
แล้วตอนที่เจ้า
how'd you deal with the trolls when you passed the trial of the medallion?
ทำการทดสอบเพื่อได้สร้อยหมาป่า เจ้าผ่านพวกโทรมานั้นได้ยังไง
Let me think.
ข้าขอนึกก่อนอ๋อ
Oh yeah, used Axii,
ข้าใช้แอคน่ะ
but I only had to get past one troll.
แต่แค่ผ่านโทรไปแค่ตัวเดียว
Other two were busy.
ส่วนอีก2ตัวที่เหลือกำลังรุ่งกับคนอื่นใช่
Yeah, useful sign, Axii. Saved my life a short while ago.
แอคเป็น เวทมนต์ที่มีประโยชน์มากๆช่วยชีวิตข้าไว้ครั้งหนึ่ง
Yeah, Axie's useful
ใช่แอคมีประโยชน์แต่อันตราย
and dangerous.
What makes you say that?
อะไรทำให้ เจ้าพูดอย่างนั้น
It tempts you to overuse it.
มันล่อใจให้เจ้าใช้ มากเกินไป
Force a merchant to reduce his price, make an arrogant noble drink from the gutter, teach someone to show you respect.
บังคับให้ พ่อค้าลดราคา ให้ใช้ เครื่องประดับ สอนให้ใครสักคนแสดงความ นับถือ
Can become hard to resist.
จะกลายเป็นเรื่องยากที่จะต่อต้าน
I don't.
ข้าไม่ หรอก
Life's too short.
ชีวิตของเรามัน สั้น
Tell me, you always been such a cynical bastard?
บอกข้าหน่อยสิ เ จ้าเป็นคนไอ้สารเลวเห็นแก่ตัวตั้งแต่เมื่อไหร่โอ้ไม่ใช่หรอก
No, I was adorable before Vesemir brought me to Kaer Morhen.
ข้าเป็นคน น่ารักมากๆก่อนที่เวซิเมียจะพาข้ามาที่เคมาเฮน
Think it's that bad being a witcher?
เจ้าคิดว่ามันแย่ขนาดนั้นเหรอ
Guess I could have been someone worse.
เดา ว่าอาจจะเป็นแค่คนบัดซบกว่านี้ ก็ได้แต่ข้าแค่เสียดายที่ไม่มีโอกาสได้
Just a shame I had no choice.
เลือกนั่นเอง
It was our destiny.
มันเป็นพรหมลิขิตน่ะ
Destiny.
พรหมลิขิตเหรอ
Let me tell you about destiny.
ข้าจะบอกอะไรเกี่ยวกับพรหมลิขิตให้ท่านฟังนะ
My dad was a drunk.
พ่อข้าเป็นไอ้ขี้เมา
He'd knock a few back, then beat me and Mom bloody.
พอมัน เริ่มเมาได้ที่มันก็ทำร้าย ข้ากับแม่ข้าซะเลือดตกจางออก
We prayed for his death
ทุกๆ คืนเราได้แต่นอนภาวนาให้มันตายไปซะ
every night. One day our prayers were almost answered.
วันหนึ่งข้าภาวนา
Dad lost his way coming home from the tavern,
พ่อของ ข้าเมาจนหลงทางกลับบ้าน
walked smack into a nest of nekkers.
จนไปถึงรังของ พวกนั้น
But some witcher saved him.
แต่กลับมีวิเชอร์คนหนึ่งมาช่วยมัน ไว้
Know what he wanted in return?
รู้ไหมเขาตกลงว่าอะไรเป็นสิ่งตอบแทน
Give me the first thing you see when you get home.
จงมอบสิ่งที่ เจ้าเห็นเป็นอย่างแรกเมื่อกลับถึง บ้านให้กับข้า
My life.
ชีวิต ของข้า
For the life of that prick?
แลกกับไอ้บัดซบนั่นเหรอ โชคชะตา
I say fuck that kind of destiny.
เฮงซวยแบบเนี้ย โอ้โห
Didn't know.
ไม่เคยรู้มาก่อน เลยเสียใจด้วย
I'm sorry.
Next time you wonder why I'm so bitter,
ครั้ง หน้าถ้าท่านสงสัยว่าทำไมข้าถึงดู ขมขื่นนักก็นี่ไงล่ะคำตอบ
well, there's your answer. All right.
เอาล่ะ
We've griped enough.
เราคุยเรื่องเปื่อยมามากพอแล้ว ไ ปจากที่นี่กันเถอะ
Let's get out of here.
Need to get our swords.
เราต้องไปหาดาบของ เราคืน
Witcher with no swords like a man without an arm.
วิเชอร์ไม่มี ดาบก็เหมือนคนไม่มีแขน
Sure thing, brother.
ถูกเพลงเลยพี่ชาย
Witches is
แทงไม้แหลมคมวิเชอ
sharp back club takes and home goes.
ร์เอาไป แล้วบ้าน กลับไป
Mm-hmm.
อือฮึ
Don't worry.
ไม่ต้องห่วงหรอก
I don't need convincing.
ไม่ต้องบอกหรอกข้าจะไปอยู่แล้วมาเหอะ
Come on, Geralt, let's go.
แกเล่าไปเถอะ <laughs> ถึงกับกุมขมับเลย
Right. Let's get back.
กลับกันเถอะ
After you, sir.
เชิญคุณพี่ชายก่อนเลยขอรับไม่กี่ชั่วโมงต่อมา เสร็จแล้วครับ โอ้โห ใช้เวลานี้ในค่ำคืนกับวิชเชอร์คนอื่นๆจัดไปโหเราเสร็จภารกิจหมดแล้วเหรอ เอาเรื่องเนี่ย ได้รับค่าประสบการณ์ 1,000 อูมา
Got you everything you need.
ได้ทุกอย่างที่เจ้าต้องการแล้ว
Splendid.
วิเศษ
Lambert,
แลมเบิร์ต
prepare the apparatuses.
ไปเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือ
Eskel, go.
Last I heard, my dear, I give the orders around here, not you.
ขั้นสุดท้าย ที่ ข้าจำได้ ข้ายังเป็นคนออกคำสั่งแถวนี้ไม่ใช่เจ้า
I believe we made an agreement
ข้าไม่เชื่อว่าเรามี ข้อตกลงกันแล้ว
to seek to cure Uma my way.
เพื่อรักษาอูมา ตามวิธีของข้า
I said we would help you, that's it.
ข้าบอกว่าข้าจะช่วยเจ้าแค่นั้น
I don't know what you want to do on behalf of Dame to reform us, but it's not safe, is it?
ข้า ไม่รู้หรอกว่าเจ้าต้องการทำอะไรเจ้าไม่ แม้แต่จะเสียเวลากับพวกเราด้วยซ้ำแต่ไม่แปลกไม่ปลอดภัยแน่
Just as I thought.
อย่างที่ข้าคิดไว้
Which is why I think we should first try another, less invasive method.
นั่นเป็นเหตุผลที่ ข้าคิดว่า เราควรลองวิธี อื่นวิธีที่ไม่ลุกลาน ก่อน
Don't take this the wrong way, Vesemir, but clock's ticking.
อย่าเพิ่งเข้าใจผิดไปเวสซิ เมีย แต่เวลาไม่เคยคอย ใคร
I ask only one night's delay.
ข้าขอแค่คืนเดียว
If nothing comes of it, we'll do what Yennefer wants.
ถ้าไม่เกิดผล อะไร เราจะ ตามที่เจนนิ เฟอร์ต้องการ
I'll take Uma into the mountains.
ข้าจะพาอูมาขึ้นไปบนภูเขา
What then?
แล้วยังไงต่อ
Will you howl at the moon together?
ท่านจะ หอนใส่พระจันทร์ เต็มพร้อมๆกันเหรอเคารพกัน
A bit of respect.
หน่อย
You're not talking to Geralt.
จะไม่ได้จะพูดกับแก ล่อนะเปล่า
No, we will not howl at the moon.
เราไม่หอนใส่ พระจันทร์หรอก
I'll lay him down in a gravestone.
ข้าจะวางเขาบนป้าย
Come midnight, I'll give him tea made of hemlock harvested from...
สุสานพอเวลาเที่ยงคืนข้าจะให้ ชาที่ทำจาก ต้นไม้
But I don't see that I need to explain this.
ที่เก็บ จาก
To you.
In my opinion.
ในความคิดข้า
I know your opinion, but I'm not asking anyone's permission.
ข้ารู้ ว่าเจ้าคิดยังไงแต่ข้าไม่ ได้กำลังขออนุญาตจาก ใคร
I'm saying what will happen.
ข้ากำลังพูดถึงสิ่ง ที่ข้าจะทำ
I'll be back at dawn
ข้าจะ กลับมาตอนรุ่งสางพร้อมกับ
with Uma
อูมา
or whoever hides inside.
หรือใครก็ตามที่อยู่หลังข้างใน มานี่
Vesemir's gotten a bit grumpy in his old age.
เวซิเมียเริ่ม แก่เริ่มกลายเป็นตะลุนชุนเฉียวแล้ว
That was nothing.
นั่นยังไม่เท่าไหร่
Should have been here last winter when Lambert tried to convince him we ought to abandon Kaer Morhen for good.
เจ้าน่าจะเห็นช่วงฤดูหนาวปีที่ แล้ว ตอนที่แลมเบิร์ตพยายาม เกลี้ยกล่อมเขาว่า เราควรทิ้งป้อมปราการ
What good's this old ruin anyway?
มันมีอะไรดีไปกว่าซาก
Moldy walls, leaky roof, and it's one big fucking ice cube in the winter.
โบราณให้กัน กำแพงทลาย หลังคา รั่วแถมยังหนาวจะ ตาย
Vesemir didn't say a word.
เวซิเมียไม่พูดอะไร
Stood, grabbed his sword, and slammed the door on his way out.
ลุกขึ้นคว้า ดาบเปิดประตู ดังปั้งออกไปข้างนอกและไม่กลับมาอีกเป็น เดือนเลย
Didn't come back for a month.
So,
ก็นะ
got the evening off.
ว่างตลอดค่ำคืนนี้เลย พ
What do we do with it?
วกเจ้าจะทำอะไรกันล่ะ
Vesemir mentioned some roof beams in the tower need replacing.
เวซิเมียบอกว่า ต้องเปลี่ยนคานบนหลังคาบางอันบนหอคอย
Maybe we could see to that.
บางทีเราอาจจะต้องคอยดูสักหน่อย
Or we could have a drink.
หรือ พวกเราจะมานั่งดื่มเหล้า กัน
Sounds a lot better than the beams.
ฟังดูดีกว่าคานเยอะ
Wouldn't mind a shot myself, or two.
สักแก้วสองแก้วก็ไม่รังเกียจหรอก
Nothing I can do.
ข้าจะทำอะไรก็ได้
Been outvoted. Let's go.
โหวตกันชนะขาดขนาดนี้แล้ว เฮ้
Do as you will.
อยากทำแล้วก็ เชิญแต่อีกประเดี๋ยว
But in a moment.
แกเล่ากับข้ามีเรื่องต้องคุยกัน
Geralt and I must talk.
Ooh, sounds serious.
อู้น้ำเสียงดูจริงจังมาก
Come on, Lambert.
มาเถอะแลมเบิร์ต
See you in a bit, Geralt.
อีกสักพักไว้เจอกันนะแกเล่า
Something not quite right?
มีอย่างผิดปกติได้ ไงเปล่าไม่มี
No, nothing.
อะไร
I just wanted to take you aside,
แค่ต้องการปลีกตัวเจ้าออกมา
without cluing the others into what we're up to.
ไม่ต้องการให้ใคร มารู้มาเห็นว่าเราทำอะไรกัน
Mm-hmm. And what are we up to?
แล้วพวก เราจะทำอะไรกันล่ะ
Sneaking upstairs to make love.
แอบขึ้นไป ข้างบนแล้วจัดกันสักจกว้าว
Wow, you don't exactly mince words.
จะไม่เก็บอาการเลยเนี่ย
I'm too old to play the blushing bride.
ข้าแก่เกินกว่าที่จะเล่นบทสาวขี้อายแล้วเว้นแต่เจ้าจะร้องขอข้าดีๆจะไปกันหรือ
Unless you ask nicely. Shall we go?
ยัง
You can rejoin them afterwards.
หรือจะกลับมาร่วมวงเพื่อ ที่หลังสัก4
In an hour.
ชั่วโมง
Or two.
หรือสัก2 ชั่วโมง สักชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมง
Or three.
สัก3 จะ
I'll hold you to that.
ไอ้แก่ละ โอ้ผู้ชมครับ ฉากนี้ผมจำเป็นต้องเซ็นเซอร์จริงๆนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห ต้องขออภัยคุณผู้ชมเลยนะครับพอดีว่าผมต้องเซ็นเซอร์ พอดีผมโดนคนบอกมาครับว่ากรุณาเซ็นเซอร์ให้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฉากอะไรก็แล้วแต่นะครับมันไม่สมควรครับมันไม่สมควร <laughs> โอ้ แต่ก็ทำยังไงได้ครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมอยากจะเล่นแนะนำให้ เด็กที่มีอายุต่ำมากกว่า18 ปีขึ้นไปนะครับ ถึงจะเล่นเกมนี้ได้นะครับ เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะ18บวกพอสมควรเลยครับ แหม <laughs> กลายเป็นเหมือนหมาป่ากำลังล่ากวางครับแหม ล่ากวางอย่างเมามันเลยนะเราอะ ไม่รู้หมาป่าล่ากวางหรือว่ากวางล่าหมาป่าครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> โอเค
Well, well,
โอ้ คู่รักสองคนนี้ตัดสิน
Lovebirds decided to join us.
ใจมาร่วมวงกับเราด้วยแฮะเป็นไงบ้างล่ะ
Enjoy yourselves?
พวกเจ้าสองคน
You heard the answer to that question, Lambert.
ก็ได้ยินคำตอบคำถามนั้นแล้วแลมเบิ ร์ตและอีกอย่างที่มันไม่ใช่เรื่องอะไรของพวกเราด้วย
Besides, not our business. Yen, you don't have glasses. You all right drinking from a mug?
I'd drink from an old boot tonight.
<laughs> แหม เจนนิเฟอร์หลายเอาเรื่องนะเนี่ยเราเนี่ยฮะ
Perhaps instead of getting crocked in deep glum, we could do some catching up.
<laughs>